สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมจากบ้านบากนะครับอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้มาซื้อเครื่องคูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบ พัทนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปเลยครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับพร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ ครับ ด้านข้างนะครับ ไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับตัวนี้ก็ สวิตช์สวิตช์กุญแจสองลูกนะครับ อันนี้แผงไฟนะครับ แผงไฟ ตัวนี้ก็เป็นสายตัวนี้สีแดงขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกมาจากตรงนี้ อันนี้ขั้วลบนะครับขั้วลบด้านในครับเนี่ยขั้วลบ เนี่ยครับด้านใน ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีไฟหน้านะครับระบบ แอล อี ดี นะครับสามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับผม แอล อี ดี ตัวนี้ นะครับข้างบน นี่ก็รับประกันสามปีนะครับรับประกันสามปีของคูโบต้าครับ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับผม รับประกันสามปีเต็มนะครับนี่ครับสามปีเต็มคูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแปดแรงนะครับลูกค้าเอาไปใส่รถอีแตนนะครับผม รถอีแตนนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ผงกันสนิมน้ำ น้ำมันเรียบร้อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็อยู่ไม่ไกลจากเราครับบ้านบากอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร นี่ครับมาด้วยกันสองคนครับ ทางร้านเรามีทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่ แซด ที หนึ่งร้อยสิบ จนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมีทุกรุ่น เดี๋ยวมาลองเครื่องกันเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ
เดี๋ยวเกียร์เก่งๆเนี่ยเกียร์เก่งหัวฉีดนะครับ เก่งหัวฉีดเด้อเก่ง
ถ้าไฟหน้านี่ต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับถึงจะเปิดได้นะครับผม
เก่งหัวฉีดเด้อ
นี่ครับลองเครื่องประมาณนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับผม ลูกค้าจากอำเภอดอนตาลนะครับ จังหวัดมุกดาหารบ้านบากนะครับผม
หมอแม่รถยนต์นะครับ
สอง เอ่อ
ดูสิสองพันแปด
หลานตานะครับ ตาหลานนะครับผม นี่ครับรถลูกค้า รับถึงหน้าร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ นี่ครับร้านเรา กงจักรการเกษตรนะครับผม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
การซ่อมมันยากกว่าเฮ็ดใหม่
นี่ลัง ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม ลูกค้าสนใจก็โทรมาสองเบอร์นี้นะครับได้นะครับ ก็ราคาก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ